กายไม่มีจิต ไม่มี กายไม่มีจิตไม่มีเอายกตัวอย่าง เช่นแตงโมลูกนี้เนี่ยโอ้โหกายมันช่างสวยจังเลย เขาว่าไหมพูดไหม เขาบอกรูปร่างมันได้รูปมันร่างมันสวยได้ร่างมันเป็นอย่างนั้นภายนอกนะ รูปมันกลมดีจังเลยรูปร่างกายมันกลมดีจังเลยเขาก็ไม่เรียก เขาบอกมันลูกมันลูกกลมอะไรตัวกลม เขาก็ไม่เรียกกาย คำว่ากายบรรภาษาบาลีของพระพุทธเจ้าตรงนี้นี่ แปลว่าจิตท่านแปลของท่านเองนะ พระพุทธเจ้าท่านแปลเองกายนี่ตถาคตเรียกว่าจิตมโนวิญญาณ ในพระไตรปิฎกเล่ม16ข้อ230ไปอ่านเลยนี่ยืนยันอ้างอิงเลยเนี่ยนะ อ้างอิงเลยข้อเล่ม16ข้อ230นะ กายตถาคตนะตกายนั้นตถาคต ตถาคตเรียก ร่างกาย อันเป็นที่ประชุมของมหาภูตนี่อธิบายชัดเลยอันเป็นที่เครื่องประชุมของภูตทั้งสี่ดินน้ำไฟลมสี่เนี่ย ว่า จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง นี่คือตัวหนังสือชัดๆเลยไปอ่านเลยพระไตรปิฎกเล่ม16ข้อ230นะอันนี้ฉบับหลวงของฉบับหลวงฉบับอื่นก็แปลไม่ต่างกันหรอกเพราะว่ามันเปรี้ยงๆเลย นะ อันนี้นะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งถ้าไม่เรียนรู้สภาวะจริงแล้วจะงงจริงๆเลยว่าเพราะว่ามันเพี้ยนศาสนาพุทธมันเสื่อม คำว่ากายของมันมาเป็นภาษาไทยแล้วก็เพี้ยนไปเป็นกายคือหมายถึงร่างข้างนอกดินน้ำไฟลมเท่านั้น เข้าใจกันอย่างนั้นเลยเข้าใจกันถ้าอาตมาไม่เกิดมาในยุคนี้คำว่ากายคำนี้จะหมายถึงร่างดินน้ำไฟลมเท่านั้นอย่างเดียว ไม่เป็นสองกายต้องเป็นสองเสมอกายเป็นหนึ่งไม่ได้ กายต้องมีสองเสมอมีรูปนาม เหมือนเทวะ แล้วมาแยกปฏิบัติก็เรียกว่ากายเพราะฉะนั้นคำว่าศัพท์ว่ากายจะมีเยอะเลยในพจนานุกรมคำว่ากายมีมากเลย ที่เป็นพยัญชนะที่จะปฏิบัติแล้วต้องรู้ความเป็นคู่เราที่เรียกว่ากาย แล้วก็จะกายอะไรตะกายอะไรตะกายอะไรตะกายอะไรสารพัดกายถ้าคุณไม่รู้จักคำว่ากายคำนี้เป็นสภาวะสองที่มีจิตเป็นหลัก คุณไม่ไปเอาเป็นกายเอาข้างนอกเป็นหลักจบเพราะคำว่ากายกะลิ ตัวเดียวเนี่ยตัวแรกกะลินี่คือตัวเป็นโทษตัวกิเลส เพราะฉะนั้นตัวเป็นโทษนี่คือจิต จิตมันเป็นกิเลสตัวโทษตัวภัย เขาควรอ่านตัวกายกะลิกายกะลินี่คือตัวกิเลสเลย ตัวชั่วตัวเลวของจิต นะ อย่างนี้ถ้าคุณไม่รู้จัก คุณก็เจ๊งแล้ว กายกะลิคุณก็ไปเอาดินน้ำไฟลมก็คุณไปจัดการทำลายดินน้ำไฟลมให้มันดับให้มันตายให้มันสูญดินน้ำไฟลมจิตคุณไม่ได้ทำเลย คุณก็โมฆะบุรุษ คุณก็ปฏิบัติธรรมไม่มีมรรคไม่มีผลแน่นอน หรือกาสวะ กายกสวะสาวะกายกสาวะ ก็คือกายกับอาสวะนั่นแหละ ความหมักดองหมักหมมของกิเลสในจิต แห่งกองกิเลสต่างๆในจิต กายคตาสติ คือการจะต้องอ่านต้องศึกษา ที่มันดำเนินไปคติคตา มีสติต้องตามรู้ การดำเนินไปของกาย มีสติ ใช้สติใช้ธาตุรู้เนี่ยตามรู้พิจารณา นะซึ่งจะมีสติสัมปชัญญะปัญญาเป็นต้นซึ่งมันจะมีความละเอียดลึกซึ้งไปพิจารณา การประชุมของจิตต่างๆกายก็คือการประชุมของจิต ประชุมเป็นเวทนาประชุมเป็นจิต เป็นสังขารต่างๆเนี่ย นะ กายกัมมัญญตา อย่างนี้เป็นต้น คือความคล่องแคล่วของกาย คือซึ่งจริงๆความคล่องแคล่วของกายคล่องแคล่วทั้งข้างนอกนี้ด้วย ความคล่องแคล่วที่มันเกิดจากประธานคือจิตทำให้คล่องแคล่วทางข้างนอกเป็นกายวิญญัตวจีวิญญัตพูดก็คล่องเหมือนโพธิลักษณ์เนี่ย แหมมือไม้พร้อมนะ คล่องพูดคล่องคลอกเลยจนเขาหาว่าคล่อง นะแล้วก็จิตเป็นประธาน และจิตเป็นประธานนั้นมีองค์ประกอบเป็นอภิสังขารพร้อมเลยเวทนาสัญญาสังขารเป็นต้นเป็นเจตสิกสามถึงเป็นเจตสิกหลัก เป็นความคล่องตัวคล่องแคล่วมั่งสังขารก็คล่องแคล่วสัญญาก็คล่องแคล่วเวทนาก็คล่องแคล่วเป็นตัวประธานให้เกิดกายวิญญัตวจีวิญญัตข้างนอก อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งจะต้องเข้าใจเลยว่าไม่ใช่ร่างกายมัน กายคล่องแคล่วทางกายเท่านั้นมาจากประธาน กายจะคล่องแคล่วโดยไม่มีประธานเก่งคือจิตวิญญาณเก่ง ทำให้คล่องกายคล่องแคล่วได้กายมันคล่องแคล่วเองไม่ได้ถ้าเอาร่างกายดินน้ำไฟลมหมายถึงกายคือดินน้ำไฟลมมันคล่องแคล่วเองไม่ได้ เพราะถ้าดินน้ำไฟลมมันเป็นอุตุธาตุ ไม่เป็นพีชะด้วยซ้ำ นะธาตุดินน้ำไฟลม อุตุธาตุแท้ๆเลยจนกว่าจะเป็นชีวะดินน้ำไฟลมมีชีวะขั้นพลังงานที่จับตัวเข้าไปคุมตัวเป็นพีชธาตุ เป็นพีชนิยาม มันจึงจะมีพลังงานที่เข้าไปควบคุม ในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่เป็นวิญญาณยังไม่เป็นเวทนายังไม่รู้สึกเจ็บตะปวดยังไม่มีทุกข์ไม่มีสุขยังไม่มี บาปมีบุญอะไรเลย นะเป็นพีชธาตุหรือเป็นพีชนิยามนี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อุตุนิยามพีชนิยาม จนมาเป็นจิตนิยามตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียว เริ่มเป็นสัตว์เซลล์เป็นจิตข้ามเขตของพีชะมาเป็น จิต มาเป็นจิตนิยามมาเป็นธาตุจิตตัวนี้จะต้องมาเรียนรู้เองจริงๆเลย นะ มันยังเป็นธาตุจิตที่เป็นเซลล์เดียว มันก็แสนที่จะไม่รู้เรื่องอะไรละโง่ บื้อบื้อซื่อบื้อเซลล์เดียว มีหน้าที่ แล้วมันจะทำลายคนอื่นเก่งด้วยเพราะมันไม่รู้เรื่อง เซลล์เดียวเนี่ยอย่างแบคทีเรียอย่าง ธาตุเชื้อโรคอะ เชื้อโรคอะ เป็นแบคทีเรียเชื้อโรคอะ มันมีชีวะนะ มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกมันลุยแหลกเลย นะอย่างนี้เป็นต้นต้องมาศึกษาดีๆมันจะชัดเจนสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นคุณจะไปโทษ สัตว์เซลล์เดียวไปโทษเชื้อโรค แล้วก็บอกว่าปล่อยให้เชื้อโรคไม่ต้องไปทำอะไรมันคุณก็บื้ออีกแหละเชื้อโรคมันจะไว้หน้าคุณแล้วมันเอาคุณตาย ไม่ได้นะอย่างนี้เป็นต้นคุณก็อย่าพยายามป้องกันอย่าให้พยายามเชื้อโรคมันเข้ามาเท่านั้นเองอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นกายต่างๆเพราะฉะนั้นจะเป็นกาย กายคันธะกาย ปาคุญญตา กายมุทุตากายละหุตา กายโอ้อีกเยอะเลยในพจนาอาตมาไม่ได้ถือพจนานุกรมบาลีมา กายต้องไม่รู้ตั้งเท่าไหร่กี่ตัวคุณไม่เข้าใจถูกต้องคุณก็ ไปแยกไปเข้าใจความหมายของสิ่งที่เรียกว่ากายแล้วก็มีคำสนธิหรือมีคำสมาสอยู่ด้วยกัน คุณก็เข้าใจความหมายของภาษาที่พูดนั้นพยัญชนะที่บอกนั้นผิดไปหมด แล้วมันจะไปบรรลุธรรมได้ไงเข้าใจคำว่ากายไม่ถูกต้องเป็นธาตุสองธาตุเนี่ย รูปกับนามเป็นอย่างเดียวไม่ได้ นะอย่างนี้เป็นต้น ศึกษาดีๆนะ ถ้าไม่เช่นนั้นมันโมฆะมันไปไม่รอดถ้าอาตมาพูดอีกขออภัยถ้าอาตมาไม่เกิดมาย้ำมาอธิบายมาชี้ชัดสิ่งเหล่านี้คำว่ากายนี่ก็ตามอธิบายให้รู้ว่ากายนี่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนทำไมให้ไปหมายถึงดินน้ำไฟลมในธาตุปฏิบัติเป็นปรมัตถธรรมเนี่ยมันหมายถึงจิตมโนวิญญาณ ตามที่อ้างอิงยืนยันพระไตรปิฎกนี่อาตมายังโชคดีที่มีพระไตรปิฎก ให้เป็นสิ่งอ้างอิง ได้ยืนยันได้ถ้าไม่งั้นอาตมาพูดเขาไม่เชื่อหรอก นี่ดีโชคดีที่ยังมีพระไตรปิฎก อันนี้อยู่ทั้งหลักฐานทางบาลีและหลักฐานแปลเป็นไทยก็ยังดีผู้แปลท่านก็แปลตรงกันก็ไม่เบี้ยวบาลีนะ